สวัสดีครับนักเรียนทุกคนคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะครับครูก็จะขอพูดรายละเอียดเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Harmonic Law หรืออะไรนั่นเองครับนะกฎข้อที่สามของเคปเลอร์ซึ่งจากกฎข้อที่สามของเคปเลอร์นะอันนี้เป็นกฎที่ได้จากการสังเกตถูกไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เรื่องของ solution ที่เราได้จากการแก้สมการใน radial component พร้อมทั้งในเรื่องของ conservation law of angular momentum มาช่วยในการพิสูจน์ harmonic law หรือกฎที่ได้จากการสังเกตของกฎของเคปเลอร์แล้วกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าในเคสของ harmonic law เราพิจารณาการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ที่เป็นวงรีนะฮะดังนั้นนั่นหมายความว่าเธออาจจะต้องทบทวนนิดหนึ่งนะครับสำหรับสูตรที่เราเคยเรียนกันไปในเรื่องของ conic section อย่างเช่น definition ของ eccentricity นะครับความสัมพันธ์ระหว่างตัว semi major axis semi minor axis และก็ระยะของจุดโฟกัสนะครับลองไปทบทวนสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะคราวนี้เริ่มกลับเข้ามาที่เรื่องของเราครับในเรื่องของ harmonic law กูถามนิดนึงครับจากสิ่งที่เรามีอยู่นะตอนนี้ก็คือเรื่องของ solution ใน radial component นะครับแล้วก็ solution ในอะไรนั่นเองครับก็คือในตัว angular component เราจะหาคาบได้ยังไงครับ อันนี้คือที่ได้จากการสังเกตถูกไหมอันนี้คือที่ได้แล้วก็ที่ได้จากการแก้สมการ เราจะหาคาบได้ยังไงนะครับถ้าเราต้องการหาคาบแน่นอนครับเราอาจจะต้องเริ่มต้นจากกฎของ conservation law of angular momentum ก่อนถ้าพวกเราจำได้เนาะก็คือเรื่องของนะอัตราการกวาดพื้นที่นะถ้าเราไปดูในคลิปของ conservation law of angular momentum เราจะพบว่าอัตราการกวาดพื้นที่เนี่ยจะมีค่าเท่ากับค่าคงที่และครูเคยพิสูจน์ให้ดูแล้วว่าอันนี้คือเป็นผลการสังเกตของเคปเลอร์แต่จากกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย constant ตัวนี้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับหนึ่งส่วนสองคูณกับ L นะตอนนี้ลองไปทวนดูนะครับดังนั้นนั่นจึงหมายความว่าถ้าเราต้องการคิด period period ก็คือ total area หารด้วยเวลาใช่ไหมครับเวลาหนึ่งรอบที่รัศมีมันใช้ในการกวาดครูก็เลยได้ออกมาว่านะครับถ้าเราคิด total area นะ divided by เลยนะครับก็คือ period time เนาะตัวนี้ก็คือจะต้องเท่ากับเท่าไหร่นะครับเท่ากับ สอง แอล หรือพูดง่ายๆก็คือ t ก็ควรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ สอง เอ divided by angular momentum เห็นด้วยกับครูนะครับตัวนี้เพราะนั้นอันนี้ก็คือ step เริ่มต้น ซึ่งเท่าที่ดูแล้วปุ๊บเนาะมันยังไม่คล้ายกับ Harmonic Law เลยนะครับ ดังนั้นนะในเรื่องของ A เนาะ total area เนี่ยนะครับครูเก่งก็อาจจะต้องใช้เรื่องของความรู้เรื่องของวงรีจำได้ไหมครับว่าในกรณีของวงรีนะตัว A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ A ก็จะเท่ากับ สอง คูณกับเท่าไหร่เอ้ยตัวทีนะครับ A ก็จะเท่ากับ pi คูณกับ A นะแล้ว A ก็คืออคูณกับ B ใช่ไหมครับ ตัวนี้ divided by L นะตัวนี้อันนี้ก็คือที่เราได้ออกมานะเริ่มมีความคลับคล้ายคลับคลามากขึ้นแล้วเนาะก็คือสังเกตนะมีทั้ง T มีทั้ง A แล้วแต่ตอนนี้มันดันมี B อยู่ แต่เรารู้แล้วว่าเป็นไงครับ B ใช่ไหมครับ จากเรื่องของ conic section B สามารถเขียนอยู่ในฟอร์มของ eccentricity แบบนี้ได้ เพราะนั้นครูเอา B เนาะจากตัว definition ของตัววงรีในเรื่อง conic section มาใส่ในสมการนี้ เพราะฉะนั้นเอ่อ period ก็เลยเขียนออกมาว่าจริงๆ แล้วเนี่ย period ก็คือจะเท่ากับ สอง pi a square คูณด้วยเอ่อ square root หนึ่ง minus eccentricity square นะครูให้สมการนี้เป็นสมการที่ หนึ่ง เมื่อเราได้ period ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ครูได้จากการที่เราใช้ equation of motion ใน angular component นะ แล้วครูได้สมการออกมาลักษณะแบบนี้ เริ่มมีความคลับคล้ายคลับคลากับ Harmonic Law กันบ้างแล้วเนาะตัวนี้ แต่คราวนี้สังเกตดูนะว่ามันจะมีอะไรนะครับ มีตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าเกลียดในสมการหนึ่งก็คือไอ้ square root ตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ square root ตรงนี้ เดี๋ยวเราเรามาดูนะครับว่าเราจะจัดการ square root ตรงนี้ได้ยังไง โดยอาศัย solution ในแนว radial component นะครับ คราวนี้ถ้าเรามาดูในแนว radial component นะครับ สังเกตดูนะครับ ครูเคยพูดไปบ้างแล้วเนาะ การที่เราใช้ cosine function เนี่ย แสดงว่าเราตั้ง coordinate ในลักษณะที่ว่าให้ r min อยู่ที่ ศูนย์ แล้วก็ r max อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ดังนั้นถ้าเรามองสมการนี้เนาะ แล้วก็ถ้าครูบอกว่าถ้าครูคิดแค่อะไรนั่นเองครับ ครูคิดแค่เฉพาะส่วนของ r min นะครับ ตัวนี้นะ r min อยู่ที่ ศูนย์ ถูกไหมฮะ อยู่ที่ ศูนย์ องศา เพราะนั้นถ้า r min อยู่ที่ ศูนย์ ครูแทนค่าเข้าไปนะครับ ก็จะได้ออกมาก็คือ L square หาร k หารด้วยเท่าไหร่นะครับ หนึ่ง บวกกับก้อนนี้ ซึ่งไอ้ก้อนนี้ก็คือ eccentricity แล้วก็คูณกับ หนึ่ง เห็นด้วยกับครูนะครับ ครูให้สมการนี้เป็นสมการที่สองนะ แล้วก็เช่นเดียวกันเนาะ ถ้าเป็น r max นะ r max เราดูนะครับ R max เราดูนะจะพบว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะนั้นถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ โคไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นเท่าไหร่ครับพวกเราก็คือเป็นลบหนึ่งเพราะนั้น R max ก็จะได้ออกมาก็คือเป็นเท่าไหร่ฮะ L square หารด้วย K หารด้วยหนึ่งลบ epsilon ครูให้สมการนี้เป็นสมการที่สามนะครับดังนั้นถ้าเราดูสมการสองนะแล้วก็สมการสามนะครับแล้วครูเก่งบอกว่านะครับจากสมการนี้นะครูเอาสองบวกสามก็คือเราก็จะได้ออกมาว่าฝั่งซ้ายมือควรจะเป็น R min บวกกับ R max ใช่ไหมฮะตัวนี้ ถ้าเป็น R min บวก R max ดูจากรูปสิครับ R min บวก R max เท่ากับเท่าไหร่ครับ เนาะก็คือน่าจะเท่ากับ สอง เอ ถูกไหมครับตรงนี้เพราะฉะนั้นพอเราเอาสองบวกสามฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเท่าไหร่นะครับเป็น สอง เอ และฝั่งขวามือนะครับลองจัดรูปดูนิดนึงก็จะออกมาเป็น สอง L square หารด้วยเท่าไหร่นะครับหารด้วย K และทั้งก้อนนี้ก็จะออกมาเป็นหนึ่งลบกับ epsilon square นะฮะตรงนี้เพราะฉะนั้นสองจับตัดกันไปนะครับตรงนี้แล้วเราก็จะได้ออกมาว่าหนึ่ง minus epsilon square ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ฮะเท่ากับ L square หารด้วย K นะฮะแล้วก็หารด้วย A นะครับอันนี้ก็คือครูให้เป็นสมการที่สี่แล้วกันนะตรงนี้เพราะนั้นนะตอนนี้เราจะเห็นได้ว่านะจากไอตัวเจ้าปัญหาตัวนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนไอตัวเจ้าปัญหาตัวนี้ให้อยู่ในรูปของค่าคงที่ใช่ไหมครับหรือไอตัวเอ่อตัว constant ของเรานะหรือไอตัวเอ่อตัว angular momentum ส่วน k ถ้าพวกเราจำได้ k ก็คืออะไรเองครับก็คือครูเก่งกำหนดให้เท่ากับ g เอ็ม วัน plus เอ็ม ทู นะมาจากการที่ครูใช้ reduced mass นะครับในระบบนะครับถ้ายังพอจำได้นะส่วน A ก็คือ semi major axis นะครับตรงนี้นะฮะนะฮะดังนั้นจากสมการนี้นะครูบอกว่าครูใส่ square root เข้าไปแล้วครูก็จับใส่ตรงนี้นะครับก็คือเอาสี่นะครับตัวนี้นะ insert นะครับตัวนี้ in หนึ่งนะครับตัวนี้เอาสี่ใส่เข้าไปลงไปในหนึ่งนะครับตัวนี้นะตัวนี้เราก็จะได้ออกมาว่าเป็นไงนั่นเองครับตัวนี้ก็จะได้ออกมาว่าออตัว t จะมีค่าเท่ากับสอง pi a square เนาะตัวนี้ส่วนก้อนนี้ก็จะเท่ากับอะไรนั่นเองครับเท่ากับ L หารด้วย square root เอ่อ k แล้วก็หารด้วย square root a เริ่มเข้าเขาแล้วหรือยังครับสังเกตดูนะน่าจะเริ่มเข้าเขาแล้วเนาะตัวนี้เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราลองยกกำลังสองอ่ะโทษทีนะคุณลืม L เพราะนั้น L ต้องตัดกันนะตัวนี้เพราะนั้นพอ L ตัดกันปุ๊บแล้วก็ครูจับยกกำลังสองครูก็จะได้ออกมาว่า t square เท่ากับเท่าไหร่นะครับเท่ากับสี่ pi square นะตัวนี้ตัดกันเหลือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า คูณสองก็คือจะเป็น หนึ่งจุดห้า ยกกำลังสองหรือคูณสองก็จะเป็นสามนะครับหารด้วย k ซึ่งถ้าเขียนรูปเต็มๆก็คือเท่ากับสี่ pi square a กำลังสามแล้วก็หารด้วย g เอ็ม วัน plus เอ็ม ทู นั่นเองเห็นไหมครับตัวนี้เพราะนั้นก้อนตัวนี้ กับในที่สุดนะฮะจากการที่เราใช้ผลลัพธ์จากการแก้สมการใน radial component แล้วก็ angular component เห็นไหมครับ ในที่สุดก็ equivalent กันแล้ว นะครับดังนั้นนะครับนะถ้าเกิดว่าเราลองเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราอาจจะเรียนมาในสสวทหรือในบางคลิปนะครับที่อาจจะมีการกล่าวว่าอะไรเองครับก็คืออาจจะกล่าวว่า t กำลังสองหารด้วย r กำลังสามเท่ากับสี่ pi square นะส่วนด้วย จี เอ็ม นะอันนี้ซึ่งในที่นี้ก็นะต้องบอกไว้ว่าเป็นไงครับถูกต้องไหมนะครับอาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่เล็กน้อยเพราะว่าจริงๆก็คือนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เราใช้อะไรเป็นจุดอ้างอิงก็ไม่ผิดนะตรงนี้แต่อันนี้ก็คือว่าถ้าจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้อาจจะบอกว่าเป็นการประมาณจากคำตอบที่ถูกต้องก็ได้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอย่าง เอ็ม หนึ่ง ก็คือจะเป็น solar mass mass ของดวงอาทิตย์ เอ็ม สอง เนาะถ้าตามที่เลคเชอร์ของครูก็จะให้เป็น mass ของดาวเคราะห์นะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าโดยปกติมวลของดวงอาทิตย์ก็จะเยอะกว่าดาวเคราะห์มากๆเพราะฉะนั้นถ้ามันเยอะกว่าดาวเคราะห์มากๆเราก็อาจจะประมาณว่าก้อนนี้บวกกันยังไงก็คือน่าจะใกล้ๆกับมวลของดวงอาทิตย์อยู่ดีส่วน R ตัวนี้ถ้าสังเกตให้ดีก็คือว่ามันก็คือค่าจริงๆต้องเป็นค่า A ใช่ไหมครับหรือเป็น semi major axis แต่นะครับไอ้ semi major axis เนี่ยบางทีเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเท่ากับค่ารัศมีเฉลี่ยก็ได้ก็คือเท่ากับเอาตัวนี้บวกตัวนี้หารสองเห็นไหมครับ R min บวก R max ส่วนสองก็คือจะเท่ากับอะไรนั่นเองครับก็คือเท่ากับ A หรือเรียกว่ารัศมีเฉลี่ย นะครับเพราะฉะนั้นครูหวังว่าจากที่เราเรียนกันมาทั้งหมดนะตอนนี้เห็นไหมครับผลของการสังเกตนะจากผลของการสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยนิวตันก็เอาตัวนี้ไปพัฒนาเป็นกฎของนิวตันแล้วก็เป็นไงครับย้อนกลับมาเป็นไงอีกทีนึงนะครับตัวนี้มาแก้ไขสมการนะครับหรือว่ามาแก้ไขกฎตัวนี้ให้มีความถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับหวังว่าพวกเราคงจะเข้าใจเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าตามไม่ทันหรือว่าถ้ามีอะไรเสนอแนะก็สามารถเขียนในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับแล้วก็ถ้าต้องการเช็คความเข้าใจนะครับครูมี คิว อาร์ code นะครับให้พวกเราลองเออสแกนดูแล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ step by step ตั้งแต่เรื่องของการตั้งสมการ effective potential นะครับตั้งแต่การตั้ง general solution แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้อะไรนี่เองครับแก้ equation of motion นะครับให้ออกมาอยู่ในรูปที่คล้ายๆแบบนี้นะครับนะขอบคุณมากครับนะสำหรับความตั้งใจแล้วก็ความพยายามในการเรียนกับครูนะครับครูซาบซึ้งจริงๆนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ได้นะถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเจอกันอีกนะครับคลิปหน้านะสำหรับผู้ที่มีใจรักในฟิสิกส์นะครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ